ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มากินแซลมอนเด้อจ้าเด้อ กินซาซิมิ ค่ะ เวลากินซาซิมิต้องใส่แซลมอนที่ เฉพาะกินอันสดเด้อจ้าเด้อพี่น้อง มันจั่งบ่มีพยาธิ มันสิมีแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาเฉพาะกินนั่น แซลมอนเนาะ อยู่นี่บ่รู้ว่าอยู่เมืองไทยเฮามันมีคือกันบ่ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกัน แอนนาก็สิล้างน้ำเย็นนะคะ แล้วก็มาซับน้ำออกนะคะ ก็สิได้ลักษณะนี้ สิกินครึ่งหนึ่งค่ะ อีกครึ่งหนึ่งสิไว้กินมื้ออื่น นะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมาหั่นกันเลยค่ะ อันนี้ปลาที่กินอัน ซาซิมินี่มันสิบ่อันนั้นค่ะพี่น้อง มันสิบ่คาว ถ้าอันปลาสำหรับที่เฮาไปเฮ็ดอาหารนะคะ มันสิมีรสชาติคาวเด้อค่ะ แตกต่างกันเนาะ อันนี้มันบ่คาวจ้ะ แต่ว่าแอนนาสิบ่หั่นชิ้นใหญ่เนาะ กินผู้เดียวค่ะ สามีมันบ่กินนำ โอเค เราต้องหั่นให้มันสวยๆ เนาะ ไม่บางเกินไป บ่หนาเกินไปค่ะ เวลาเรากินมันสิมันค่ะพี่น้อง มันหยดๆ อยู่ในปากอันนี้ แซ่บ แกล้มน้ำเก๊กฮวยมันเนาะพี่น้องเนาะ คือสิแซ่บคัก <laughs> โอเค ผักก็บ่มีคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ อันตลาดก็บ่ได้ไกลเด้ อันบ่อยากลงไปนะพี่น้อง ลงไปร้านค้ามันหลายขั้นตอน ใส่เสื้อแหน่ เสื้อกันหนาวแหน่ ใส่อัน ถุงหมวกถุงมือ เพราะว่าอยู่นี่มัน-15 -16 พุ้นนะคะพี่น้องเอ้ย หนาว เข้าไปในร้านก็เสี่ยงจั่งซี้นะคะ อันตราย บ่อยากเข้าไปปานใด คนหลายจั่งซี้ เฮาก็บ่อยากไปเจอผู้คน เว้าง่ายๆ ค่ะพี่น้อง จัดจานนิดนึง โอเค กินเอง ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เด้อ ถ่ายรูปนิดนึงจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ เนาะ มาค่ะ มา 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 สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมากินซาซิมินะคะ กินแซลมอนนะคะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Anna Lifestyle in Norway เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนาทำคลิปต่อๆไปก็กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะ คนลาวมากินนั่นซาซิมินะคะ มา มา มากินนำกัน มาจ้ะพี่น้อง กินซาซิมินำกันแซ่บๆ แซ่บ บ่ได้กินดนละ ผักอันน้อยนิด พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะ เว้าหลายยายห่างกับน้ำมันลดจ้า พี่น้อง ปรับกล้องนิดนึง ผักอันน้อยนิด <laughs> กินได้คือเก่า มาเด้อค่ะ วาซาบิเผ็ดฮ้อนมากค่ะพี่น้อง โว้ย เข้มซะบ่บัดนี้ วาซาบิฮ้อนมาก ขึ้นดัง จวดๆ นำกันนะคะ ขึ้นดังน้ำตาแตกเลยค่ะพี่น้อง เรียนออนไลน์มันก็แล้วค่ะ ก็เลยหิว เที่ยงบ่ายค่ะ ตอนนี้บ่ายโมง โล่งจมูกค่ะ คันกินวาซาบิก็เลยมัก แซ่บ อากาศหนาวหนาวพี่น้องอยู่นอร์เวย์ ตื่นมามื้อเช้านี่ -17 องศา มันก็โพดโพดอะ บาดนี้เฮือนก็เพิ่นแฮ่งเฮือนเก่าเนาะแบบว่า ฝาผนังบ้านมันนั่น มันบางหั้นนะพี่น้อง มันบ่แม่นเฮือนรุ่นใหม่ กำลังปรับปรุงอยู่เนาะ อิหยังก็บ่ทันละเข้าที่เข้าทางค่ะ มาค่ะ มากินซาซิมินำกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซาซิมิแซลมอนนะจ๊ะ แซ่บ จักสิวางใส่พี่น้องเอ้ย กล่อง มันบ่มีหม่องวาง เอากล่องอันใส่กาน้ำร้อนนะพี่น้อง มาวาง เผ็ด จวดๆ อาหารเที่ยง เรียนออนไลน์มันก็แล้ว หิว หนาว ขึ้นฮอดบ้านก็ขึ้นฮอด อยากมากอดคนทางบ้านก็บ่ได้เมือ ชีวิต ปลาแซลมอนที่เขาเจ้าเอามากินซาซิมิกับปลาแซลมอนที่เขาเจ้าเอามาเฮ็ดอาหารน่ะ ทั้งกินทั้งเว้านะพี่น้อง ฟ้าว ซ้ำสามีบ่อยู่ ฟ้าวกินฟ้าวเว้า กับเฮ็ดอาหารคนละอันกันพี่น้อง ถ้าปลามาทำอาหาร อันแซลมอนจะมาทำอาหารมันสิกลิ่นคาว วาซาบิขึ้นดัง แซลมอนที่อันเอามากินกับซาซิมิกินสดนี่มันสิบ่คาวค่ะพี่น้อง มันสิบ่คาว มันสิมัน พอแล้วอิ่มแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ